สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาลอง update firmware ของตัว Speed Boost นะครับ Mouse Adapter ของยี่ห้อ Vilter Viltrox Viltrox บางคนก็ออกเสียงผมก็ออกเสียงไม่เคยถูกนะครับอ่าตัวนี้นะก็ตามนี้แล้วกันครับ ก็ ตัวนี้มันเป็น mouse adapter เรียก Speed Boost นะครับ เพราะว่า แต่ไม่พูดไม่พูดถึงนะครับ ที่เราเห็นก็คือมันจะมีไอประมาณนี้นะครับ มีรูให้อัปเดต ได้ นะ ผมก็จะลองอัปเดตมันดูนะ พอถ่ายรูปมองตายตามเท่าไหร่นะพอถ่ายรูปมาฝุ่นเยอะเหมือนกันนะ อ่า เอาวันอัปเดตนะครับก็ใช้สาย ยู เอส บี ธรรมดานะครับ สาย ยู เอส บี อ่าเป็น Micro ยู เอส บี ครับปกติเนี่ยเสียบไว้ได้เลยนะพอเสียบไว้ปุ๊บนะครับ อ่ามันก็ จะขึ้นมา จะขึ้นมาเป็นเหมือนไดไดหนึ่งนะครับอ่า ไม่แต่กดเข้าไปดูก็ไม่มีอะไรนะครับอ่า เราก็ไปโหลดตัวไอ้ firmware มานะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะ เพราะว่าเป็นภาษาอะไรไม่รู้ภาษาจีนมั้งครับเนี่ย Viltrox เหรอ Viltrox ผมออกเสียงไม่ถูกนะ อ่า ไอตัวเนี้ยครับ ก็ไปโหลดมาให้ถูก ผมทำลิงก์เดี๋ยวผมส่งอ่าทำลิงก์ไว้ใน description นะครับ ก็ลองไปกดเข้าไปดูสำหรับใครอยากจะลองอัปเดตนะ อ่าถ้าใครไม่อยากลองอัปเดตก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ต้องไปไปผมก็ไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรป่ะนะ แต่เห็นมันมีก็เลยลองมาทำดู อ่านะครับพอได้แล้วมันก็จะมีไฟล์เป็น zip ไฟล์อย่างนี้นะครับอ่าให้เราก็ เราก็แค่ลากลงมา เรียบร้อยนะครับ นี่คือ เสร็จแล้ว นี่คือการ อ่าพอปุ๊บมันก็จะตัดไปเลยเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับอ่าเพราะว่าในเว็บมันก็ บอกประมาณนี้แหละ แค่นี้นะครับ มันก็จะมีจริงๆในเว็บมันก็มีบอกนะครับ แต่นี่ผมก็ลองทำให้ดู อ่าทึบเรียบร้อยนะครับปาบ เห็นไหมเวลาถ้ามันเรียบร้อยมันก็จะ หลุดออกไปอัตโนมัตินะครับ อ่านะครับ เรียบร้อยเราก็ ประมาณห้าวิเขาบอกว่าเราก็ทำ step ทำใหม่ก็คือ step สองมันก็คืออะไรนะครับ อ่าก็ให้เสียบนะ เสียบสายใหม่ ลองดูนะครับปั๊บผมก็ดึงมา อ่าเสียบสายใหม่ปั๊บ ก็จะขึ้นมาเป็นไดเหมือนเดิมนะครับ อ่าแต่บอกว่ามันมันกดไปไม่เห็นมีอะไร อ่าแต่ถ้าดูในนี้นะครับเขาบอกเขาขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมา อ่ามันจะขึ้นมาแค่นี้นะครับ มันก็ไม่บอกนะว่าเป็นเวอร์ชันอะไร นะก็บอกแล้วแค่นี้ครับก็ขึ้นมา อ่าเดี๋ยวเราผมก็แค่นี้แหละครับ เรียบร้อยแล้ว การอัปเดตของมัน ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะ ผมมีแค่สาย สาย micro USB เส้นเดียวนะครับ เอาเส้นที่ส่ง Data ได้นะครับ เพราะว่า micro USB บางอันเนี่ย มันชาร์จได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าชาร์จได้อย่างเดียวมันจะไม่เจอนะครับ อ่าไอพวกสายถูกๆที่เขาแถมมาไอพวกที่ชาร์จอะไรบางอย่างเนี่ย นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะผมใส่ไปก็ผมไม่เห็นมันจะมีอะไรต่างจากเดิมเลยนะ อ่า ถ้าต่างจากเดิมผมจะทำคลิปให้ แต่ก็ ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ อืม อ่า แต่ลองไปอัพได้นะครับ ถ้าใครอยากอัพ ถ้าใครไม่อยากอัพก็ปล่อยไว้นะครับสำหรับคลิปนี้คงจบถึงนี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ